ญพรคุณโยมนะ คุณโยมเป็นคนมีโชคนะ
พูดง่ายๆก็คือจะมีการเปลี่ยนแปลจากสิ่งที่ทำให้พบกับสิ่งใหม่ๆอย่างเหลือเชื่อ
สาธุ สาธุ
เวลาในโลกมนุษย์ ช่างแสนสั้น เดี๋ยววันเดี๋ยวคืนเดี๋ยวก็หมดเวลาแล้ว จากวัยเด็กก็โตเป็นหนุ่มเป็นสาว และไม่นานก็ก้าวสู่ วัยกลางคน และวัยชราตามลำดับ ต้องนับเวลาถอยหลังกันแล้ว แม้นช่วงชีวิตของมนุษย์ จะเป็นระยะเวลาที่แสนสั้น แต่ก็เป็นช่วงเวลาที่มีคุณค่าและสำคัญที่สุด ที่เราจะได้สั่งสมบุญกุศลให้ได้มากที่สุด เพราะชีวิตหลังความตายยาวนานกว่าในโลกมนุษย์นี้มาก ดังนั้นจึงจำเป็นต้องสร้างบารมีเพื่อจะได้มีสุคติ เป็นที่ไปโดยเฉพาะการปฏิบัติธรรม เพื่อให้เข้าถึงพระรัตนตรัย ซึ่งเป็นที่พึ่งที่ระลึกภายใน จะทำให้เราเกิดความมั่นใจในการเดินทางสู่สัมปยภพ เพราะพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งอันอบอุ่นและปลอดภัยที่สุด ที่จะนำเราไปสู่สุคติได้ทุกภพทุกชาติ จนกว่าจะหมดกิเลสเข้าสู่นิพพานกันทุกคนนะคุณโยมนะ เจริญพรญาติโยมทุกๆท่าน คุณโยมแพ้บ้างก็ได้นะคุณโยม ถ้าชีวิตเราจะวุ่นวาย จากการที่เราชนะ แย่งกันแทบตาย สุดท้ายจะเป็นคนเอาถ่านหรือไม่เอาถ่าน แต่ก็ต้องนอนในกองถ่านทุกคนจ้าคุณโยม